ที่นี่นี่ไม่ใช่ร้านอาหารแบบที่เราคุ้นเคยนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ในนี้ โซบะ โซบะร้อน อุ้ย อร่อยนะเนี่ย โอ้โห ญี่ปุ่น ที่สันกำแพง โอ้ สุดยอดเลย แล้วก็รสชาติแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลย ใครจะไปคิดครับว่าณจุดนี้นี่มีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่ง สไตล์นี่ต้องบอกว่านี่อยู่ริมทุ่งนาเลยนะฮะ แต่ว่าที่นี่นี่ไม่ใช่ร้านอาหารแบบที่เราคุ้นเคยนะ หลายคนอาจจะคิดว่าที่นี่เป็นร้านอาหารป่าหรือเปล่า เป็นร้านอาหารพื้นบ้านหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ บรรยากาศอย่างนี้ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นครับ แต่เป็นร้านโซบะที่อยู่กลางทุ่งนาแบบนี้แล้วก็นี่ฮะ นี่คือบ้านของเจ้าของร้านเขา โอ้โห สวยงามทีเดียว นี่ประตูทางเข้านี่ก็นี่ฮะ ล้อมาจากสไตล์ญี่ปุ่นเลย พาเข้าบ้านฮะ พาเข้าบ้าน แล้วก็นี่ทางเดินมีหิน มีกรวดนะ เป็นสวน มันผสมผสานนะระหว่างบ้านไม้ที่เป็นแบบไม้อย่างเงี้ย ไม้อย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็มีสไตล์ของมันอะเนาะมา ผมพามานี่ พามาเรื่อยๆ ไปหาเจ้าของบ้านกัน เขากำลังเก็บผักอยู่เลย ตรงนี้ โอ้โห บ้านเขามีสไตล์นะ มีสไตล์นะ นี่ไง เจอแล้ว เจ้าของบ้านเขา พี่ปุ๊ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
พี่ปุ๊
ค่ะ
ทำอะไรอยู่อะ
เอาจะเก็บผักเนี่ยค่ะ จะเอาไปทอดเทมปุระได้ สามารถทอดเทมปุระได้
สวัสดีครับ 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 พี่ปุ๊นี่มีสวนครัวเองด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็เก็บพริกไป
อันนี้กุ้งจะเอาไปทอดเทมปุระนะคะ
กุ้งทอดเทมปุระแล้วก็พริก
ค่ะ กินกับโซบะค่ะ
อ๋อ โซบะ ทำไมถึงมาเปิดร้านโซบะที่นี่อะพี่
ค่ะทาน ก็เริ่มแรกนี้ทำให้น้องออฟฟิศค่ะ ของยางนาสตูดิโอค่ะ
อ๋อ ยางนาสตูดิโอที่เขารับสร้างบ้านไม้เนี่ยนะ
ทำให้ ใช่ค่ะ เป็นสถาปนิก แล้วก็มีแรงบันดาลใจว่าน้องเขาบอกว่าแม่ต้องเปิดร้านต้องเปิดร้านค่ะ แล้วก็พอดีน้องเขามีรุ่นพี่ ซึ่งทำรีวิวของเชียงใหม่อยู่ค่ะ เขาก็เลยมาถ่ายทำให้ค่ะ แล้วก็เปิดตั้งแต่นั้นมาค่ะ
เปิดนานยังครับ
ยังไม่นานยังไม่ถึงปีเลยนะคะ
ไม่ถึงปี โอ้โห ปีนึงก็นานแล้วครับ ก็คือจุดเริ่มต้นทำให้พนักงาน
<laughs> ประมาณ 5-6 เดือนค่ะ
ของยางนาสตูดิโอที่เขาเป็นบริษัทรับออกแบบบ้านไม้เนี่ยไม้อย่างนี้สวยๆเลย
ใช่ของยางนาทานค่ะ ค่ะเป็นสถาปนิกค่ะ ใช่ค่ะ
ที่บ้านเชฟคนหนึ่งชื่อเชฟหนุมานผมเคยไปมา ก็เป็นยางนาสตูดิโอไปทำให้แล้วก็คือบ้านที่มีสไตล์ต้องบอกว่าเป็นสไตล์ไม้แต่ดูมีอะไรอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แบบบ้านไม้ธรรมดานะครับ ก็เป็นพื้นที่ตรงนี้กี่ไร่นะพี่
ประมาณเกือบ5ไร่ค่ะ
5 ไร่นี่คือเป็นที่ของพี่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะของลูกชายอยู่ที่นี่เลยค่ะ
อยู่ตรงนี้มาเลยของลูกชายด้วยนี่ที่นี่ที่ไหนฮะเนี่ย
เขาเรียกว่าหมู่บ้านของแม่ตาดนะคะ อำเภอสันกำแพงค่ะ
อำเภอ
เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่นะครับ แล้วก็เลย
ค่ะ
ทำให้พนักงานกินก่อน
ใช่ค่ะ
และทุกคนก็ลงความเห็นว่า
อร่อยต้องเปิดร้าน <chuckles>
แม่ปุ๊ต้องเปิดร้าน
ใช่ค่ะ
ก็เลยเกิดขึ้นมาก็คือชื่อร้านอะไร
คามิมุระโซบะค่ะ
คามิมุระโซบะแล้วทำไมต้องเป็นโซบะทำไมเราไม่ทำอาหารพื้นเมือง ทำไม
<chuckles> เพราะว่าไอ้ได้ไปใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นมาค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เรียนรู้จากที่นู่นมานิดหนึ่งค่ะ
เพราะโซบะนี่มันเป็นได้ทั้งบะหมี่เย็นบะหมี่ร้อน
ก็ ใช่ค่ะ มีแบบซุปเป็นเย็น เป็นร้อนค่ะ
เพราะโซบะนี่มันก็คืออาหารพื้นเมืองของญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่คิดที่จะเปิดอาหารเมืองแต่ทั้งที่พี่เป็นคนเมืองเนี่ยนะ
ไม่ค่อยถนัดเท่าไรค่ะ <laughs>
ไม่ถนัดโอ้ถนัดอาหารญี่ปุ่นนี่ต้องมีของเลยพี่ปุ๊กแกอารมณ์ดีนะดูดิ
ค่ะ
แล้วนี่ดูแกแบบอยู่บ้านๆมากเลยเปิดกี่โมงอะพี่
วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยค่ะ เปิดช่วงเย็น 4 โมงครึ่งจนถึงทุ่มครึ่ง แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี่เปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึงทุ่มครึ่งค่ะ
แล้วทำคนเดียวเหรอ
ทำคนเดียวค่ะ
เหรอโอ้โห
แล้วจะมีน้อง น้องๆสถาปนิกเขาช่วยเสิร์ฟนะคะ <laughs> แขกเยอะ
เอาเดี๋ยววันนี้ทำอะไรให้ผมกินบ้างพี่ปุ๊
<chuckles> จะมีโซบะค่ะ <chuckles>
โซบะนี่ก็ใช้พริก
ค่ะใช้
นี่พริกเหนือเหรอต้องไม่พริกญี่ปุ่นเหรอพริกอะไร
ไม่ใช่ค่ะ
พริกไทยด้วยเหรอ
พริกบ้านเรานี่แหละค่ะ เผ็ดนะคะ
อะไร นี่มันถั่วฝักยาวหรือเปล่า พี่ปุ๊
ค่ะ <chuckles>
พริกและถั่วฝักยาว ดูดิเฮ้ยเงินมีเม็ดไหมหมดยัง
<chuckles> หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
<chuckles>
เป็นไง เอาพี่ปุ๊ไปเดี๋ยวพาไปครัวหน่อยตรงนี้นี่เป็นบ้านพี่ปุ๊ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ เป็นบ้านของลูกชายค่ะที่เป็นเจ้าของยางนาสตูดิโอเนี่ยค่ะ
บ้านลูกชาย โอ้เขามีเครื่องไม้เครื่องมือนี่เขาชอบไม้มากเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยดูเด็มีลงมีเรือนนี่เขาทำออกแบบมา
<chuckles> ค่ะ
ดูสวยงาม
ค่ะ
มีบานเฟี้ยมบานอะไร
ค่ะ
แล้วก็เดินต่อไปก็ไปที่
ครัวเลย
ร้านอาหาร
<chuckles> ค่ะ
เรียกเขาว่าร้านอาหารได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ <chuckles>
ได้นะตรงนี้ก็มีแคมปิ้งด้วยแคมปิ้ง เอาเดินกันมาเลยนี่ดวงจอดรถเขาดูไม้เขาสิโอ้โหคิดถึงตามใจปรารถนาเลย
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
อ้าวโอ้โหเขามีสไตล์เขามีสไตล์อ้าวเข้าครัวพี่ปุ๊ข้างหลังนี่ก็พวกกอไผ่ผักเผือกอะไรเขาก็อยู่แถวนี้หมดอ้าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครัวก็เป็นครัวอย่างนี้ใช้เตาถ่านเหรอครับ
นี่เตาแก๊สค่ะถ้ามันใช้แบบเตาถ่านแล้วเราทำไม่ทันนะคะ
มีแก๊สด้วยมีถ่านด้วย
บางทีค่ะ
หมอถ่านทำไม่ทัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวพี่ปูจะทำเป็นอาหารสไตล์ญี่ปุ่น
ค่ะเป็นโซบะนะคะ
นะฮะ โซบะ
โซบะ
แล้วก็มีเมนูอย่างอื่นด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเอาโซบะร้อนไหมคะ
เดี๋ยว เอาครับเอา
เอาโซบะร้อนดีกว่า
ร้อนครับพูดกับผมก็ได้ครับพี่
ค่ะ <laughs> โซบะร้อน ค่ะได้
พี่ร้อนหรือเปล่า
ได้ค่ะ
ไม่ร้อนโซบะร้อนแล้วมีอะไรอีกมีเต้าหู้เย็น
ค่ะ ก็จะมีเต้าหู้เย็นค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ
เต้าหู้เย็น
น้องเขา
ไม่เป็นไร
ค่ะ
เอาเท่าที่มีคือจะมาที่เนี่ยต้องโทรมาก่อนไหม
ก็จะมี ค่ะ ใช่ค่ะต้องโทรมาก่อน
ควรจะโทรมาก่อนถ้ามาหลายๆคนเพราะว่าแต่ถ้า
ต้องจองมาก่อน
จองก่อนจะดีที่สุดจะได้รู้ว่าคุณจะมากี่คนกินอะไรบ้าง
ค่ะเพราะ ค่ะจะ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะของมันต้องเตรียมค่ะ
เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นร้านที่แบบเปิดโอเพนตลอดเวลา
เราไม่ได้ แบบ ค่ะ
เพราะบางทีพี่ปุ๊ก็ไม่ว่างนู่นไม่ว่างนี่ก็โทรมาก่อนดีกว่า
พอ ค่ะแบบ
เพื่อความสะดวก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะ แล้วเดี๋ยวถ้าเขาโทรมากันเยอะแยะเลยทำไงล่ะทีนี้
ก็ ไม่เป็นไรค่ะ
สู้
<chuckles> สู้อยู่ค่ะ
ก็นอกจากที่จะมีตรงนี้ที่เป็นส่วนครัวเป็นที่นั่งก็สามารถเดินดูอะไรได้ตรงนี้เพราะว่าในยางนาสตูดิโอเนี่ยเขามีหลายอาคารนะ
<chuckles> ค่ะ ได้ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะอันนั้นจะเป็นโรงไม้ค่ะ
เนาะแล้วก็ ก็
ตรงนู้นจะทำเป็นที่พักแต่ยังทำไม่ได้เพราะว่าไม่มีช่าง
ยังไม่เสร็จ ช่างไม่มีเพราะว่าช่างไปสร้างบ้านให้คนอื่นอยู่อ่ะไปเดี๋ยวเราไปกินเต้าหู้เย็นก่อนแล้วระหว่างนี้รอพี่ปุ๊ดีกว่านี่ฮะนี่รถเด็กเล่นเขาก็ต่อเองเลยไงของมีสไตล์แล้วดูพื้นไม้นี่ยกพื้นสูงหน่อยเป็นร่องโอ้โห
ค่ะทางนี้ทำให้ ค่ะ
แล้วก็เป็นพื้นไม้กระดานโอ้โหโต๊ะเตอะบรรยากาศเป็นไม้ทั้งหมดเลย โอ้โห นี่ อาหาร มีมาแล้วหนึ่งอย่าง อันนี้คือเต้าหู้เย็นเหรอครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
นี่เต้าหู้เย็น
ใช่ค่ะ
แล้วกินกับขิง
ค่ะเอาขิง
แล้วเนี่ยฮะ
อันนี้เราเหมือนอย่างกับว่าเราให้ลูกค้ามีกิจกรรมแบบขู
ให้ลูกค้า ก็คือฝนเอง
ฝนเองแล้วก็ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เหมือนกับวาซาบินะ
ใช่ใช่ค่ะ
ฝนเอง
ค่ะ
ไม่น่าจะออกแล้วก็ไอ้
<chuckles>
นี่กินกับนี่เหรอฮะ
ไหนคะ
เนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรฮะ
เป็นโซยุค่ะ
โซยุ
ค่ะใช่ค่ะ
นี่เต้าหู้เย็นเขา โอ้โหเดี๋ยวผมจะลองก่อน เมนูแรกก็ ราคาอาหารที่นี่ก็ตามนี้เลยนะครับ โซบะร้อนก็89บาทนะโซบะร้อนบวกเทมปุระ129บาทโซบะเย็น89บาทราคานี้ต้องเรียกว่าโอ้โหเต้าหู้นี่59บาทแล้วมีข้าวปั้นญี่ปุ่นด้วย100กว่าบาทเอง กับบรรยากาศอย่างนี้แต่ว่าคุณต้องเลือกกับการขับรถออกมาแล้วก็มานั่งคุยกับพี่ปุ๊เนี่ยสนุกแน่นอนมา
<chuckles>
เต้าหู้ก่อนเลย
ค่ะอันนี้เป็นเอาผงเนี้ยใส่ตรงเต้าหู้
อ๋อ ไม่ทำแล้วผมกินซะก่อนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พี่ปุ๊นี่
ค่ะ
เหมือนร้านอาหารญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย
ค่ะ <chuckles>
นี่ก็มีชาญี่ปุ่นชาญี่ปุ่นใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะเป็นของมูริจะค่ะมูริจะของญี่ปุ่นค่ะ
ร้านก็เป็นร้านเนี่ย ร้านเล็กๆมีสัก3โต๊ะ นั่งได้เป็นศาลาได้แล้วก็ไปเรือนนู่นได้นี่ได้มันก็ มันก็ไม่น่าเชื่อไงว่า สันกำแพง เชียงใหม่มีร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ในบรรยากาศอย่างนี้ข้างหน้านี่ก็เป็นทุ่งนา ทุ่งนา แล้วก็ข้างหลังผมก็เป็นเนี่ยบรรยากาศไม้ๆแล้วก็ดูอะไรไปมันก็มีอะไรนะตู้กับข้าวก็มีนะมันแบบ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ในนี้ เอา ขิงกับเต้าหู้ อุ้ย เต้าหู้เย็น ถ้าเมืองจีนนี่เต้าหู้เหม็น <laughs> ญี่ปุ่นกินเต้าหู้เย็น เดี๋ยวรออาหารโซบะไฮไลท์ดีกว่ากับเทมปุระ โอ้พี่ปุ๊แป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวมาแล้ว
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
โซบะ
ดู
โซบะร้อน
ค่ะนี่โซบะร้อนค่ะ
ต้องกินยังไงพี่
ถ้าเราชอบงาก็ใส่งาลงไปค่ะมันจะได้หอม
นี่อะไร ปกติต้องใส่งาไหม
ก็แล้วแต่คนชอบค่ะ
แล้วแต่ชอบ โอ้พี่ปุ๊เข้าครัวคนเดียวเลย
ค่ะ
นี่โซบะร้อนมีโซบะเย็นเดี๋ยวผมขอ
ค่ะใช่ค่ะ
ลองน้ำซุปก่อน เส้นนี่ก็เป็นเส้นสำเร็จรูปนะพี่นะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วซุปนี่มาจากไหนอ่ะ
ซุปนี้ปรุงเองค่ะ ค่ะ
อุ้ย อร่อยนะเนี่ย แล้วนี่เป็นใบนะฮะ
อันนี้เป็นใบหม่อนค่ะใบหม่อนค่ะ
ใบหม่อน เอามาทอดถ้าเป็นญี่ปุ่นต้องไปใบโอบะ
ค่ะค่ะใช่ <laughs> ค่ะค่ะ
ใช่หรือไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
หรือว่าเหมือนกันวะ
อร่อยนะคะค่ะมันจะออกรสชาติมันๆค่ะ
แล้วก็มี กุ้
ค่ะ กุ้ง
งทอด
กุ้งทอดค่ะ
มีเส้นมีสาหร่าย
ค่ะ น่า น่า เห็นกินน่ากินค่ะ
น่ากินเลยเอาสักด้วยไหมล่ะ
อร่อย ไม่ค่ะขอบคุณ เดี๋ยวให้น้องๆเขาค่ะ
ทีมงาน
ลองชิมดูค่ะ
มากัน4 คนพี่ปูเขาไปทำมา4
ค่ะ
จาน
ค่ะลองชิมดูค่ะรสชาติ ค่ะ
พี่ปูไปอยู่ญี่ปุ่นมากี่ปีฮะ
เออ อยู่23ปีค่ะ <chuckles> ค่ะ
ฮะ ไปอยู่นู้นไปทำอะไร23 ปีอ่ะ
พอดีไปมีครอบครัวค่ะก็เลยค่ะก็ช่วงโควิดก็เลยกลับมา
อ๋อเหรอ
ค่ะลูกชาย
ลูกชายก็อยู่ญี่ปุ่นเหรอ
เขา ถ้าอยู่ญี่ปุ่นนี่ต้องทำงานตลอดเขาบอกว่าหยุดเลย
อ๋อ
<chuckles> แต่ก็กลับมาที่นี่ก็ทำงาน
คือลูกชาย
ค่ะ
ก็ไปเรียนอยู่นู่น
ไม่ใช่ค่ะอันนี้อยู่ที่นี่ค่ะ
อยู่ที่นี่อยู่แล้วแต่ว่าพี่ไปคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ กลับมาก็เลยมาอยู่กับลูกเลย
ค่ะ
ก็เลยเอาเนี่ย
ค่ะค่ะใช่ใช่ค่ะ
อาหารญี่ปุ่นมานี่อ๋อถึงว่าไม่ถนัดอาหารพื้นเมือง เพราะพี่ไปอยู่นู่นนานเลยนะ
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
23 ปี
ก็ถนัดอยู่ค่ะ ค่ะ ก็ได้ไอ้ตำราจากย่าค่ะพอดีย่าเขาทำแล้วก็จะอยู่ข้างๆย่าก็ทำก็เรียนรู้ไปด้วย
อยู่เมืองอะไรครับพี่
อยู่เขตกุมมาค่ะ
จังหวัดอะไรฮะ
ของทากาซากิค่ะของกุมมาเคนค่ะ
ไม่เคยได้ยินชื่อเลย
ค่ะ
ภาคไหนอ่ะ
มันจะอยู่เหนือมันจะอยู่เหนือโตเกียวไปนิดนึงค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคนไทยก็จะคุ้นเคยโตเกียว
ค่ะ
โอซาก้า
ใช่ใช่ค่ะ
เกียวโตอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็นาโกย่า
ใช่ค่ะ อร่อยใช้ได้ใช่ไหมคะ
พี่ผมยังกินไม่หยุดเลยคือมันเป็นรสชาติแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะ
ค่ะ
เป็นน้ำซุปนี่ก็รู้แล้วว่าเป็นแบบญี่ปุ่นจริง
ค่ะเพราะว่าเรา ที่เคยไปกินนั้นจะแบบมันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งค่ะอันนี้จะเอามาผสมเองค่ะอีกรสชาติหนึ่ง
อันนี้ใบหม่อน
ใช่ค่ะ
ย่างกิน
<chuckles> อร่อย เดี๋ยวมีนะคะเดี๋ยวทอดให้ค่ะ
ย่างกิน อาหารที่นี่ก็มีไม่เยอะนะครับเมนูไม่ได้เยอะมากเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ
สั่งก่อนเพราะอะไรพี่ปูเขาทำคนเดียว
ใช่ค่ะ
เวลามาคุณจะไม่ต้องรอ
ใช่
อย่างเช่นนะคุณมาปุ๊บ พี่
จะได้ทานเลย
หนูจะกินตั้งแต่ 4:30 พี่ปูเขาก็เตรียมแล้วก็ 4:30แต่คุณต้องมาตรงเวลานะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ร้อนเพราะงั้นถ้ารู้ว่าเป็นคนมาสายสั่งเย็นไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> เย็นสบายกว่า
ใช่ค่ะ เย็นก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งนะคะมันจะอร่อยอีกรสชาติหนึ่งค่ะ
บรรยากาศเย็นๆ
ค่ะ
ปิดกี่โมงครับเนี่ย
อันนี้ปิดทุ่มครึ่งนะคะ
ทุ่มครึ่ง
ค่ะ
4:30 ทุ่มครึ่งกี่ชั่วโมงอ่ะ3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงค่ะ
วันธรรมดาแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์
วันธรรมดาเสาร์อาทิตย์ปิดเปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึงทุ่มครึ่งเหมือนกันค่ะ
เอาที่คนเต็มเลยดิ
ค่ะ
เยอะเลย ก็ดูดิดูบรรยากาศเขาเนี่ยมาอย่างนี้แล้วก็มานั่งกินอาหารเนี่ยมึงคือแม่งไม่ต้องไปญี่ปุ่นก็ถือว่าแบบมาเป็นแบบ เอากลิ่นไปก่อนเอากลิ่นไปก่อนยังไม่ได้ไปจริงนะ ก็จริงๆญี่ปุ่นเขาก็ปลูกนาแบบเราใช่ไหมพี่บรรยากาศ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะใช่
มองไปมันก็มีอารมณ์
ใช่ค่ะค่ะ
ปนๆอารมณ์ไม้ๆของทางเหนือเราแล้วก็เนี่ยอาหารญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหใครเชื่อปกตินะพี่
<chuckles> ค่ะ
ร้านอย่างนี้นะแต่ว่าไม่ได้สวยแบบพี่นะ
ค่ะ
เนี่ยบรรยากาศเนี้ยผมต้องไปกินลาบควายพี่ <laughs> พี่กินไหมกินเป็นไหม
<chuckles> กินไม่เป็นค่ะ <chuckles>
<laughs> โอ้โหญี่ปุ่น
ค่ะ
ที่สันกำแพงโอ้สุดยอดเลยแล้วก็รสชาติแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะ มาชื่อร้านอะไรนะพี่
คามิมุระโซบะค่ะ
แล้วชื่อคามิมุระนี่พี่เป็นคนตั้งเหรอ
มันเป็นนามสกุลของแฟนของที่โน่นนะคะเขานามสกุลคามิมุระค่ะ
คามิมุระแล้วก็
ก็เลยใช้ชื่อ
โซบะไปเลย
ค่ะค่ะคามิมุระโซบะ
อ้าวพี่ปุ๊ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์เปิดร้านให้ผมกิน
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มา <chuckles> ช่วยวันนี้ค่ะ
เอา <laughs> พี่ปุ๊แกน่ารักพี่ปุ๊แกน่ารักคนญี่ปุ่นเขานอบน้อมนะ
ค่ะ
เขาสุภาพนะ
ค่ะใช่
ผมก็มีเพื่อนคนญี่ปุ่นเยอะแต่ไอ้นั่นมันปากหวานน่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันชื่อไอ้มิซูโอะ มันปากหวานมากเป็นคนญี่ปุ่นแบบมันปากหวานน่ะมึงหวานอะไรขนาดนี้ไม่รู้มันก็วันๆก็อาริกาโตโคไซมัสอาริกาโตโคไซมัสอยู่นั่นน่ะทั้งวัน
ค่ะ <chuckles>
<laughs> เอาไปสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเชิญนะคะ <chuckles> เชิญเชิญมาชิม <chuckles> ลองค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากเพื่อน
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไป ลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิ วาซาบยังไงครับ แดกแม่งเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก